ประเด็นเรื่องแท็กสามารถทับซ้อนกันได้นะครับ คืออย่างบอกก่อนนะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยลงนะครับว่าอนาคตเนี่ยอาจเป็นไปได้ว่าจะมีเจ็ดแท็กเหตุผลเป็นดังนี้นะครับ เพราะว่านิกะเนี่ยหลังจากที่มันชนะไคโดแล้วเดี๋ยวลูฟี่มันจะเปลี่ยน จากนะฮะใน อย่าเรียกเปลี่ยนเนี่ยเรียกเพิ่มเป็นสี่จักรพรรดิแต่ว่าทีนี้มีบางคนบอกว่าเฮ้ย รุ่นชั่วร้ายก็ต้องหายไปสิวะแล้วเดี๋ยวมีสี่จักรพรรดิเข้ามาคือแบบอาจจะหกแท็กเจ็ดแท็กอันนั้นช่างมันผมว่าเอาว่าช่างมันดีกว่าเพราะเราไม่รู้ว่าเกมมันจะเอารุ่นชั่วร้ายไว้เหมือนเดิมไหมแต่ส่วนตัวผมว่าเอาไว้เพราะยังไงผมก็มองว่าอย่างไอคิดรอแม่งก็ยังเป็นรุ่นชั่วร้ายเหมือนเดิมแค่ว่าไออย่างสมมติสมมตินะถือว่า spoil เล็กน้อยแล้วกันเนาะ พอไปเกาะเอเคเนี่ยแล้วก็ในส่วนของคิดอ่ะเรียกงี้คิดกับแชงเดี๋ยวเจอกันและแชงจะเอาโพนิกีฟซึ่งในตอนนี้มันสู้กันอยู่ตอนนั้นอ่ะไอตัวของคิดเองมันก็ยังมีในส่วนของรุ่นชั่วร้ายเหมือนเดิม และกระทั่งรอสู้กับหนวดดำมันก็อยู่เหมือนเดิมแต่แค่ไม่มีสี่จักรพรรดิใช่ไหมเพราะสี่จักรพรรดิลูฟี่ได้ไปแค่คนเดียวดังนั้นหมายความว่าไอ้แท็กคิดกับรอไอตอนนั้นถ้ามานะร่างนั้นถ้ามานะ หมายความว่าไอ้คิดกับรอเนี่ยมันก็จะมีแท็กเท่าเดิมเลยแต่ที่มันจะเปลี่ยนคือแค่ข้างบนเท่านั้นเองนะครับอ่ะเนี่ยเอาแท็กให้ดูก่อน ที่มันจะเปลี่ยนมีแค่ข้างบนจะไม่ใช่วาโนะแต่อาจจะเป็นเกาะที่มันทำการต่อสู้กันอยู่แค่นั้นที่เหลืออยู่เหมือนเดิมเคลียร์ตรงนี้ก่อนเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกเหตุผลเนาะเข้าเริ่มเลยสำหรับคลิปนี้เนาะ คุณเห็นไหมว่าอันเนี้ย อ่าอะไรนะคอกโคไดเนี่ยอยู่บาร็อกเวิร์ก โอเคไหมบาร็อกเวิร์กและเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดตอนที่อยู่ในอาราบัสตาแล้วก็เป็นสายโลเกียสี่แท็กเคลียร์นะ ที่ผมอยากให้ดูคือดังนี้เว้ยคุณลองดูนะ skill สอง ยี่สิบสี่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สองอันวะหมายความว่ายี่สิบแปด <laughs> คือหลายๆคนอาจเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันสุดยี่สิบไม่ใช่หรอคือผมบอกออกตัวก่อน กูก็เพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ยกูเลยทำคลิปบอกพวกมึงเนี่ยแหละ ก็เพิ่งรู้เพิ่งรู้ก็คนในกลุ่มเอามาโพสต์เว้ยก่อนหน้านี้ผมเคยเห็นคนใส่เหรียญนี้แต่ผมไม่เคยสังเกตว่าใส่ทำไมแต่พอมาดูเฮ้ยเจ็ดเทพโจรสลัดมันย่น skill สอง บารักเวิร์กก็ย่น skill สองตอนแรกผมคิดว่าไอ้สองแท็กเนี้ยถ้า คือไม่คิดว่ามันจะไม่ทับกันอะตอนแรกคิดว่ามันมันต้องทับกันงงปะ skill สองสิบสี่มึงต้องทับสิวะงงปะคำความหมายของคำว่าทับก็อาจจะมีแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยเอ้ย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย skill สองแค่อันเดียว แต่แม่งมีสองอันหมายความว่าแม่ง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยดังนั้นถ้าหากใครไม่มีเซตบาล็อกเวิร์กนะครับพวกคุณสามารถใส่อันนี้กันได้เลยนะอ่ะแท็กนี้เอาให้ดูก่อน skill หนึ่งจุดสี่ skill สอง ยี่สิบแปดเนาะเพราะสิบสี่บวกสิบสี่เป็นยี่สิบแปดนะครับแล้วก็มีในส่วนของดอท เหรียญเป็นดังนี้นะครับคอกโคไดโล่น้ำเงิน บอนเคนะฮะหรือว่ามิสเตอร์ทูแหละตอนอยู่ในอาราบัสซ่าเนาะ ไอตัวเนี้ยจะได้ถ้ามีเพื่อนอยู่ในธงจะตีแรงมากขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของหนวดดำเนี่ยเมื่อมีเพื่อนอยู่ในธงเช่นเดียวกันจะย่น skill หนึ่ง สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะสมมุติถ้ามันแบบตามเรียกเรียกว่าตามบล็อกดีกว่า หลังจากที่เราไปบู๊และเรากลับมาอยู่ธงแบบยืนกับโล่นะ skill หนึ่งจาก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แม่งจะเป็น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วน skill สองอ่ะแม่ง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โคตรดีสำหรับเซตนี้นะอันนี้คือหนวดดำ อี เอ็กซ์ นะครับซึ่งถ้าใครไม่มีหนวดดำบอกเลยว่าอาจจะหาเซตใส่ไม่ได้เนาะแล้วก็มีอีกเรื่องนึงคือถ้าใครไม่มีเซตบาล็อกเวิร์กที่ผมชอบทำ บอกบ่อยๆอ่ะอ่าบาล็อกเวิร์กมีตัวนี้ มิสเตอร์ไฟกับวาเลนไทน์เห็นป่ะสองเหรียญนี้แล้วก็มิสเตอร์ทีซึ่งไอ้มิสเตอร์ทีตรงนี้มันอยู่ Grand Line แล้ว มันไม่ใช่ track นั้นนะดังนั้นเลยใส่กับบอลเคไม่ได้นะซึ่งบอลบอลเคเนี่ยมีคนถามว่าอ้าวโรบินใส่ได้ไหมได้ โรบินก็ได้แต่ว่าอันนี้มันเป็นในส่วนของว่า เมื่อมีเพื่อนอยู่ในธงจะ ดึงธงไวมากขึ้น มันไม่เหมาะส่วนตัวมองว่าไม่เหมาะนะครับหรือวีวีก็ได้นะครับ เห็นปะได้เหมือนกันแต่วีวีมัน Grand Line อ่ะมันก็เลยไม่ได้น้องทาสีก็ Grand Line นะส่วนใหญ่ไป Grand Line หมดละหรือถ้าใครมีเหรียญเก่าอย่างอันเนี้ยได้ อันนี้ได้ถ้ามีนะวงเล็บถ้ามีเห็นปะเนี่ยบาล็อกเวิร์แล้วก็เนี้ย ผมเลยบอกว่าถ้ามีไงแต่ผมไม่มี <laughs> ครับใครมีก็มีแต่กูไม่มีไงเนี่ยอันเนี้ยเหรียญใหม่ก็ได้นะจะเอามาแทนก็ได้แทนบอลเคแทนบอลเคได้เลย นะครับแต่ว่ายังไงหลักๆเนี่ยไอบอลเคสามารถหาแทนได้เนาะแต่หนวดดำไม่มีแทนนะครับ เหตุผลเพราะว่าในกลุ่มของอ่าหนวดดำเองเนี่ยมัน แป๊บหนึ่งโอเค หนวดดำเนี่ยคุณลองดูเหรียญของมันก่อนว่าแต่ละตัวเนี่ยมันไม่ใช่โลเกีย เห็นป่ะมันไม่ใช่โลเกียสมมติถ้ามีตัวโลเกียสามารถแทนได้ไหมคำตอบคือได้แต่ต้องเป็นโลแต่ต้องเป็นโลเกียก่อนนะแต่มันก็ยากอย่างเพราะว่ามันมีแค่หนวดดำอะที่เป็นเอ่อเจ็ดเทพโจรสลัดกับโลเกียมันมีตัวเดียวเนาะเพราะโลเกียมันมีคอกโคไดกับหนวดดำส่วนตัวอื่นเนี่ยเป็นโบอาเป็น มีฮอค อะไรกัน อาคุมะส่วนใหญ่มันก็พารามิเซียใช่ไหมยกเว้นมีฮอคไม่มีพลังถูกปะมีมีแต่ฮาคิเนี่ยมันก็เป็นประมาณนี้อันนี้คือเหรียญที่ผมจัด เซตให้ได้นั่นเองอ่ะเดี๋ยวผมย้ำอีกทีนะครับ อยู่ในเกมทั้งเกมย่น skill สอง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลานะเพราะ skill สองแม่ง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สองอันและ skill หนึ่งย่นสิบสี่แต่ถ้าระหว่างรอใช้ skill หรืออยู่แถวสองเราไม่ได้ใช้ skill เนี่ยกลับไปอยู่กับโล่อยู่ที่ธงกับเพื่อนอ่ะจะย่น skill หนึ่งอีกสิบสามหมายความว่าเป็นยี่สิบเจ็ด หนึ่งกับสองอ่ะยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบแปดมันไม่มีเซตไหนทำให้มึงได้ขนาดนี้ด้วย <laughs> มันไม่มีด้วยเออแล้วก็ dodge เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอเคอยู่ละเจ็ดหรือสิบผมมองว่าไม่ต่างกันเพราะว่ามันนิดมันนิดนิดเลยอ่ะนิดเดียวเลยเดี๋ยวมีคนถามว่าอ้าวเซตนี้เหมาะกับใครก็คือทุกตัวที่เน้น skill สองเช่น ยามาโตะอย่างบางคนอาจจะไม่ทันเหรียญบาล็อกเวิร์กที่บอกไปเมื่อกี้มีมิสเตอร์ไฟวาเลนไทน์และมิสเตอร์ทีอ่ะ ถ้าไม่ทันเซตนี้ใส่ได้เพราะว่าเน้นย่น skill สองถูกป่ะหรือจะเป็นในส่วนของโอเว่นเนี่ยก็ได้เห็นป่ะหรือจะเป็นอีโซอะไรก็คือดอฟฟี่ อุตะ ใครกะ มันได้หมดอ่ะมันได้ทั้งหมดอ่ะเพราะ skill สองเอาว่าเป็นตัวเน้น skill สองหรืออย่างฟี่นิกะก็ได้ถ้าเอาใส่จริงๆก็ใส่ได้นะเพราะว่า ฟี่นิกะเวลาฆ่าคนคือ skill ที่สองถูกป่ะถีบกระทืบลงมานั่นแหละนั่นแหละฮะผมเลยอยากเอาเซตนี้มาให้ดูละกันแล้วก็ถือว่าเป็นการบอกอนาคตถ้ามี tag ในส่วนของสี่จักรพรรดินะครับมันก็จะเพิ่มนะฮะในส่วนของเนี่ยนะ สี่จักรพรรดิเนาะจะเพิ่มในส่วนของเมื่อได้ธงน้อยกว่าศัตรูนะครับจะตีแรงขึ้นแล้วทีเนี้ยคนหลายๆคนเลยบอกเฮ้ยมันทับกันนะเว้ยเพราะว่าของลูฟี่อ่ะมันก็มีแท็กนี้เหมือนกัน รุ่นชั่วร้ายเห็นปะรุ่นชั่วร้ายกับอันนี้เหมือนกันแต่ผมวงเล็บว่าเมื่อกี้เอาให้ดูแล้วว่ามันไม่ทับ ดังนั้นถ้ามันไม่ทับหมายความว่า <laughs> กูบอกเลยยังเพลินแหละคือถ้ามีฟี่สามตัวแต่เป็นอันใหม่แล้วที่มีจักรพรรดิมีสี่จักรพรรดินะ คือรุ่นชั่วร้ายอ่ะแม่งได้ไปสิบละแล้วมึงก็จะได้ของสี่จักรพรรดิอีกสิบ บ้าเอ้ยได้ได้ธงน้อยกว่าตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่นับรวม ยังไม่นับรวมกับพี่น้องนะฮะเห็นป่ะยังไม่นับรวมนะคือแม่งมีอีกคือผมแบบ โอ้ จะแรงไปเป้าอะไรเงี้ยเอ้ยอันนี้ผิดนะ เมื่อมีเพื่อนอยู่ในธงนะเอออันนี้เมื่อมีเพื่อนอยู่ในธงนะแต่ว่าไอพี่น้องเนี่ยเมื่อได้ธงน้อยกว่าอ่าแยกกันแยกกันก็ถือว่ามาบอกข่าวดีแล้วกันเพราะผมก็เพิ่งทราบเนาะและเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่ทราบเลยมาบอกให้นะครับ
และตอนนี้ผมก็ได้สร้างอีกช่องหนึ่งขึ้นมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description ส่วนช่องนี้จะเป็นเกี่ยวกับในการเล่นล้วนๆแบบไม่มีการพูดคุยคือ gameplay ล้วนๆนั่นเอง หากใครต้องการที่จะเห็นผมเล่นตัวละครไหนเล่นตัวอะไรสามารถขอได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงที่ช่องนู้นให้ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม